Ừ, ừ. Ừ, ừ, ừ. mà đây bà mà nhận. Ê bê trình chào mà สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่องาง์เจนตินาเมือยตอนนี้ก็ใกล้มือแล้วนะฮกมูฮกมูปลายละครับผมก็จะมาจมสปิลเปิ้ลนะครับเราก็จะเอาไฟสอ่องเห็นอาการทุนนะครับโอ้แต่บรรยากาศยังมาตันมือดีเตือก่อนหนาวแล้วครับเนี่ยหนาวมากไ oh. <c oughs> ปกำลังใจกันตัวครับว่าคืนนี้จะได้เปื้อยืไปใหญ่ก่อนนะครับเปิ้ลเหมือนเดิมนะครับสองคัน <laughs> บรรยากาศมาคนเดียวนะครับก็มีปเปื่อนๆอยู่ทั้งสันอ่างบนก็หลยกันเลยนะครับผมยังจะมีกอดมือในสักตัวนะป่ะรุ่นครับมีตอดมีตอดหลังไายมีตอดโอ้ไอเ้เต้เฮ้ยจูบ มาแล้วครับผมตัวแรกโอไ่ก็บมดจะได้เลยนะครับผมโอ้โอ ใส่กระือว่างามอยู่นะครับผมประมาณเกินกิโลก่อนมืดหอมตัวเ้ยตัวตอด ตอดตังควาตอดเอ้ยเอ้ยอ่ะปลาไปแล้วอันอุ้ยอันนี้กลดีว่า น,นี่ก็ร่มมือแล้วครับเดี๋ยวใจละเน่ฮ่าไปสองทุนไปอโอเคโอ้ไปละจะเอาไว้ทั้งดอกแล้วครับมันจุ่มลงไปก่อนมิดก่อนสวนเลยยลังความิดตอด โอ้หลักซ้ายเซ็นอืมอืมโอ้ขอาไปแล้วโอ้โหกระติดกว่าอ๋อครับเอาลักส้ายโอ้โหลุดโอ้โอโอโอ ไซไซไปเลยไปอุ้นโดนแล้วโดนครับจะได้กระเกยดมาเอ,อ้ โอ้้อ,อ,อวะเก่ช่ำหรือเปล่าวะอ Hãy subscribe cho này Ghiền Mì ตัวนี้ก็ไปกเกิงรู้เหมือนกันนะฮะตัวที่อย่างนั้นสามหรือสี่สี่แล้วสี่ห้าตัวตอนนี้ก็สามทุ่มปลายละเกือบสี่ทุ่ม ก็มีเพื่อนโทรมาเนะบอกว่ามาฟิวแคบเหมือนกันครับอยู่ทางฟังนะของอ่างไปเดีย๋ยวไปดูครับว่าเป็นไผ่ยอยู่ตะปุ <c oughs> ่นเจอหลักไก่ปะไปดูโอ้สว่างสวัยหมดเลยโอ้เฮ้ สวัสดีครับผมอาจารย์นุพีเอดีโอไม่จะได้น่ะมาคนเดียวมาตั้งแคมป์ฟิวแคมป์เลยอ้โอ้โหมาคนเดียวเลยครับผมแล้วจอมปากเหรอจอมจอมจอมพูดปุก้าครับผมอ๋อไมาฟิวแคมป์ฟิวแคมป์เยวมาคนเดียวแต่เดี๋ยวรักก่อนในเต็นท์กันเลยฮะเดี๋ยวบึนไอ้เม่กี้ตัวไหนอยู่ไปได้เอกได้สาวเนี่ยอีย๋มาไปได้ป่ามาหยั่งได้อีกอ่ะสามสี่ตัวห้าตัวเอามาจุ่มมามาจุ่มมา มาจะกินปลาจุ่มปลาจุ่มปลาจุ่มมันพอจุ่มกว่าตัวมอกเกินกิโลนี่นะได้อยู่เนาะมอกอะสองคนเท่านี่พอกินอยู่เนาะไปจัดไปเจ้าหนุ่มจะกินปลาจุ่มเหมาะว่าจะกลับไปรับละไปจัดเถอะเจ้าหนุ่มสักคาบหนึ่งปลานี้จุ่มให้จะพอกินอยู่ครับไปเดี๋ยวให้เอาปลานี้ทำปลาจุ่มไปจัดครับ Do you want to know? Well, I am about you And I think I have to listen Because okay. The sun is up, okay. it's a beautiful day okay. Okay. My beginning Sorry. will be as bright as the sun Come will you come along And it feels so bright It's like luck is raining on me Follow your heart Doesn't matter how far There is so much love to give Something's telling me this time Baby baby now I know Baby baby gotta go There is so much love to give Something's telling me it's right when you came to me Oh, I knew it's you yeah boy The one to show me now and forever no, never be alone. And more จัดเลยครับจัโน่จัดไฟอันนี้นี่มาจับบุ่นีเนี่ยเมนูนี้ให้เธอเล่งดุ๊กดุกนะโอ้โหยูนี่เหรออือโอ้หินใหญ่ใช่เลยได้ซอยป๊อบป๊อบตรงนั้นโอ้โหปลาสามสี่ตัวผมได้ในปกินีด้ะ เหมาะขนาดครับอ,อย่าเข้าเฮ้ยน่าจะซุกแล้วนะเฮับมุบต้องเอาซุกแต่เอาจากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเอาโอ้โหจิม,มสามลดครับผมอือบอกยานะครับ อ,อ่ะนุ่มขนาดนี้หรอพี่ยิงอยากไ้ตรงนีนน้ต้มพ้กนะเซตอาจารย์นุ่มหมดอ่ะหวานขนาดนี้ฝากหน้าดูชิบหายเดียวหวานเจี๊ยบครับผมฝากหน้าดูชิบหายเลยอ่ะมันมีไข่ตัวเงียบตัวอ่ะ นึกว่าลำนึกว oh. ่าลำไม่ใช่เรอน่จิ้มล yeah. ูกอไหนมามันเ็ด okay. เ็ดหน่อยกินด okay. um> ิบๆมาอมาต่อลยงะ